สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นคลิปเต็มคลิปแรกของปิงปองนะคะ คลิปนี้ค่ะ ปองจะมาบอกถึงเรื่องการเอ่อ cleansing เครื่องสำอางเพราะปองเป็นคนที่แต่งหน้าแบบว่าค่อนข้างจะหนามากแล้วก็เยอะเพราะว่าในวันทำงานเราต้องการการปกปิดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าของเล่นใหม่ที่ปองได้มาคืออะไร คือตัวนี้เนี่ยปองได้มาจากการที่ปองไปทำงานต่างจังหวัดแล้วก็ลืมพกนะคะ ลืมพกพวกแบบ cleansing แบบน้ำสำรองสำลีอะไรเงี้ยก็เลยเลือกเป็นแบบเขาเรียกว่า wipe หรือว่าเป็นกระดาษเช็ดเครื่องสำอางทีเดียวจบ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็คือ SATO 2go Perfect Clear Makeup Remover Wipe ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่าสูตรแพลงก์ตอนอะแล้วก็ผสมพวกเอ่ออะโลเวล่า ว่านหางจระเข้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องความให้ความชุ่มชื้น เช็ดสะอาดนะคะเขาบอกว่าเช็ดสะอาดแล้วก็ช่วยเรื่องของแบบการให้ความชุ่มชื้นด้วยนะคะ มาดูกันเริ่มเลยดีกว่า ก็คือราคาประมาณ ร้อยแปดสิบห้า บาทนะ แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันลดอยู่ใน Eve and Boy เหลือ ร้อยหกสิบเก้า ก็จะได้ สิบ ชิ้น ราคาแอบสูงแต่ว่า packaging น่ารักอะเราชอบซึ่งสำคัญมันดีไซน์มันต่างจากตัวอื่นด้วยนะคะ คือตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ packaging ที่เราเปิดแล้วก็หยิบสิ่งนี้ถูกไหมเปิดแล้วก็หยิบแต่นี้มันก็จะเป็นซองๆมาให้แบบนี้เห็นไหมคือแพ็กเกจมันน่ารักเห็นปะ กล่องนึงก็จะมีสิบซองนะคะ แบบนี้ โชว์หน้าสดนะคะ เราจะมาถอดขนตากันก่อนขนตานะจ๊ะ พอถอดแล้ว ตาหายไปเลยนะคะนี่คือถอดแล้ว ถอดขนตาแล้วนะคะ ส่วนที่เช็ดยากที่สุดสำหรับใบหน้าก็คือดวงตาเพราะว่าปองใช้เมคอัพทุกอย่างเป็น waterproof นะคะกันเหงื่อกันน้ำกันกันทุกอย่างพอฉีกซองออกมาแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ฉีกแล้ว แบออกมาเป็นกระดาษ ก็เหมือนแบบผ้าเช็ดมือปะอารมณ์ประมาณนั้นนะนะคะเหมือนเรียกว่าที่เช็ดก้นเด็กอะเออแต่ว่านี่คือมี remover อยู่ในนี้แล้วเขาก็บอกว่าเป็นแพลงก์ตอนคือจะช่วยแบบกระชับรูขุมขนแล้วก็เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตาให้แช่ไว้แป๊บนึง ตาให้แช่ไว้แป๊บนึงนะคือปองจะบอกถ้าเช็ดเครื่องสำอางปองออกอะสุดยอดเพราะปองใช้ waterproof หรือว่ากันน้ำทุกอย่างทุกทุกอย่างจริงๆนะคะ ตั้งแต่ กันแดดยันมัสคาร่าอายไลเนอร์อายไลเนอร์แล้วปองเป็นคนชอบขยี้ด้วยคืออะไรน้ำมากนะคะก็ออกก็มันน่าจะออกเลยแหละแต่ของปองนะคะสงกรานต์ไม่หลุดอะพูดเลยแน่นมากเครื่องสำอางที่ปองใช้นะคะในความแน่นทำไมเพื่อระหว่างวันไม่ต้องแน่นขนาดนั้นก็ได้แต่ว่ากลัวไง กลัวแล้วก็ใช้มันหมดแล้วก็เป็นโทนเนอร์ในตัวด้วยคืออะไรสรรพคุณจะเยอะขนาดนั้น เฮ้ยถ้าเช็ดตาเราออกเราบอกแล้วมันคือเลิศ ไอ้ที่คำๆใต้ตานี้ไม่ต้องห่วงนะคะนอนดึกอันนี้คือ <laughs> ให้ดู มาหน้าเลยแล้วกัน ไม่อยากเช็ดหน้าแบบไม่อยากเช็ดคิ้ว ทุกคนจะตกใจหน้าปองไหมอะ อือหือจะเช็ดดีไปไหน นี่แผ่นเดียวนะ แผ่นเดียวจบครบอยู่ ดูใกล้ๆตกใจหน้าตัวเองป้าที่ไหน นี่คือป้าที่ไหนคะให้ดูนี่คือแผ่นเดียวจริงๆนะคะแผ่นเดียวจริงๆ เห็นไหมคือลองกล้องโฟกัสแป๊บนึงชื่อเต็มๆก็คือ SATO 2go Perfect Clear Remover Wipe มาบอกว่ามันดีจริงๆอันนี้ไปซื้อเอาข้างในก็จะเป็นซองแบบนี้ ใครจะให้นะคะรีวิวอะไรหรือว่ารีวิวการแต่งหน้ารีวิวเรื่องการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าปองไม่รู้ปองจะทำคลิปอะไรแล้วนะจ๊ะก็รีวิวมายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ถูกอกถูกใจใครกดไลค์กดแชร์ให้ปองด้วยดูเป็นป้าขึ้นมาทันทีเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปฉีดโบท็อกซ์มันได้ไหม ไม่ได้เลยดูเป็นป้าขึ้นมาแบบทันทีไปแต่งหน้าแล้วนะคะบ๊ายบาย